คือไปรษณีย์แมวดำนั่นเอง หรือเรียกในภาษาญี่ปุ่นว่าคุโรเนโกะนะคะ ก็คือเดี๋ยวไมค์จะขึ้นสัญลักษณ์ให้ดูตรงนี้นะคะ อ่า มันมีสองแบบเนาะว่ามีแบบไหน เรามาดูกันทีละแบบเลยค่ะ จะมีสองสีนะคะ มีสีส้มแล้วก็สีชมพู อ่า แล้วทีนี้สองสีนี้เขาแตกต่างกันยังไง มินาซัง โอไฮโอโกไซมัส สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับไมค์ในช่อง MILD GD นะคะ วันนี้ไมค์มีสาระดีๆจะมาบอกนะคะ ก็คือว่า อ่า ช่วงนี้เนาะ แบบว่าจะออกไปไหนมาไหนก็ไม่ได้เนาะ ก็คือเหมือนแบบว่าเราก็อยากเหมือนแบบอยากส่งของไปให้เพื่อนคนที่ออกไปไหนมาไหนไม่ได้ในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้มันก็ช่วงยุคโควิดเนาะ ไปไหนมาไหนก็ลำบาก ค่ะ วันนี้ไมค์ก็เลยจะมาบอกว่าวิธีการส่งไปรษณีย์ญี่ปุ่นเขาทำยังไงนะคะ ไมค์จะมาแนะนำตัวที่ไมค์ใช้ตลอดเลยเนาะ ก็คือไปรษณีย์แมวดำนั่นเอง หรือเรียกในภาษาญี่ปุ่นว่าคุโรเนโกะนะคะ ก็คือเดี๋ยวไมค์จะขึ้นสัญลักษณ์ให้ดูตรงนี้นะคะ อ่า มันมีสองแบบเนาะว่ามีแบบไหน เรามาดูกันทีละแบบเลยค่ะ จะมีสองสีนะคะ มีสีส้มแล้วก็สีชมพู อ่า แล้วทีนี้สองสีนี้เขาแตกต่างกันยังไง อ่ะ เดี๋ยวมาจะยกตัวอย่างสีชมพูก่อนเนาะ ก็คือว่าสีชมพูนะคะ ก็คือว่า ผู้ส่งนะคะ เป็นคนจ่ายเงินเนาะ ก็คือว่าคนที่ไปส่งของ ก็คือเราจะจะต้องเป็นคนจ่ายเงินนะคะ จ่ายเงินณจุดจุดที่เราส่งของเนาะ ก็คือ ก็จะใช้สีนี้นะ สีชมพูแบบนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปแบบสีส้มเนาะ แบบสีส้มต่างจากแบบสีชมพูยังไง ก็คือว่าแบบสีส้มนี่ก็คือว่า ผู้รับ เป็นคนจ่ายเงินนะคะ หรือว่าเก็บเงินปลายทางนั่นเอง อ่า แล้ว วิธีการเขียนเขียนยังไง มา เดี๋ยวเราจะอธิบายเองว่าวิธีการเขียนในนี้เขียนยังไง ต้องเขียนอะไรบ้าง ทำไมช่องเยอะแยะเต็มไปหมด มีแต่ตัวคันจิเลย อ่า เดี๋ยวเราจะมาอธิบายนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วเราต้องเขียนอะไรบ้างเนาะ ค่ะ เรามาต่อกันเลยเนาะว่ามี อะไรกันบ้างเนาะ หลักๆก็จะมีสามส่วนหลักๆเนาะ ก็จะเป็นส่วนแรกก็คือจากนี้มาถึงนี้นะคะ ในขอบสีฟ้าที่ไมค์เขียนให้เนาะ ก็จะเป็นส่วนของผู้รับ ส่วนของผู้ส่ง และก็มีสิ่งของที่เราต้องการส่งนะคะ ในโซนนี้เนาะ แล้วไมค์จะมาอธิบายให้ฟังว่าส่วนต่างๆมีความสำคัญยังไง แล้วก็เราต้องเขียนอะไรลงไปบ้างนะคะ ส่วนของผู้รับ ส่วนของผู้รับนะคะ ก็จะมีนี่ช่องแรกเลยคือช่องบนสุดเนาะ ก็จะเป็นรหัสไปรษณีย์ อ่า แล้วก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ อ่า แล้ว แล้วสามบรรทัดแรกนะคะ สามบรรทัดแรก มันจะเหลือสี่บรรทัดนะคะ แต่สามบรรทัดบนนี้ก็คือว่าเราต้องใส่ที่อยู่นะคะ ที่อยู่ของผู้รับเนาะ บรรทัดสุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของผู้รับนั่นเองค่ะ อ่า จบไปนะคะ ส่วนแรกเนาะ มาดูส่วนที่สองค่ะ ส่วน ส่วนที่สองก็คล้ายๆกับส่วนแรกเลยนะคะ แต่ส่วนนี้จะเป็นของส่วนของผู้ส่งเนาะ ก็จะมีรหัสไปรษณีย์ เบอร์โทร เบอร์โทรนะคะ แล้วก็ของผู้ส่งนะคะ จะมีสองช่องนะคะ ให้เขียนที่อยู่นะคะ แล้วบรรทัดสุดท้ายเหมือนเดิมเลยค่ะ เขียนชื่อผู้ส่งนะคะ ค่ะ มาดูส่วนต่อไปกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ สิ่งของที่ต้องการจะส่งนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ของกิน อ่า ของใช้เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ คือส่งได้หมดนะคะ แต่เราก็เขียนเป็นตัวฮิรางานะนะคะ หรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ ที่เราจะเลือกรับของนะคะ ก็คือว่าเราอยากรับของเวลาไหน ตรงนี้ก็จะเป็นช่วง ช่วงเช้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเช้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นตั้งแต่บ่ายสองถึงสี่โมง สี่โมงถึงหกโมงนะคะ หกโมงถึงสองทุ่ม และเวลาสุดท้ายคือหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มค่ะ เนาะ ไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะคะ หลักๆไมค์ก็จะเขียนประมาณนี้ค่ะ สามส่วนหลักๆเลยเนาะ การเขียนที่อยู่ญี่ปุ่นเริ่มจากอะไรดีเนาะ ไม่รู้จะจับต้นชนปลายยังไงเนาะ เขียนง่ายๆเหมือนภาษาไทยเลยค่ะ ก็ขึ้นต้นด้วยจังหวัดนะคะ แล้วก็อำเภอ แล้วก็ตามด้วยเมืองที่เราอยู่นะคะ เลขบ้านเลขที่หรือเลขที่อพาร์ตเมนต์นะคะ แล้วก็จะเป็นที่สำคัญอย่าลืมใส่เบอร์ห้องนะคะ เบอร์ห้องของเรานะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไปส่งที่ห้องของเรานะคะ ค่ะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน กับสาระดีๆวันนี้ที่ไมค์ได้นำมาฝากทุกๆคนเนาะ ก็คือการส่งไปรษณีย์ที่ญี่ปุ่นนะคะ เนาะ ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ไมค์ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ไมค์ทำคลิปอะไรแนะนำมาได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ สำหรับวันนี้ไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
หาแท็กซี่แต่ตอนนี้หายากกลับบ้านลำบากอย่าเมา